สองผืนพอดีใช่ไหม
หงจะมาแล้ว
สองผืนมันแต่ไม่ไอ้นี่ สองผืนก็จริงแต่ว่ามันไม่พอไอ้ผ้าเล็กไม่พออ่ะผืนนึง
ไหนผ้าได้ไม่พอ
ผ้าเล็ก
นี่ไง
ขาดผืนมันมีอยู่ผืนเดียว
เออ อย่าลืมนะสรุปแล้วมันครบทุกห้องใช่ไหม
ค่ะ
ครบทุกห้องใช่ไหมขาดผ้าผืนเล็กผืนเดียวใช่ไหม
ค่ะไอ้ห้องพักจันทร์ก็ขาดผ้าผืนเล็ก
เออ
ยังยังไม่ได้
สีนี้ใช่ป่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็เอาไปไว้เลยทักจันจะได้รู้ว่าขาดห้องเดียว ฮะ
หึมันมีขาดอยู่ดี ไม่ขาดเลยว่าห้องนู้น
เออ ขาดแล้ว <laughs> เรียกว่าใคร กี่อัน หกเหรอ
ไม่ได้ใส่ใส่อะไร
สี่สิ
สี่
ใช่หกข้างบนอีก อืมใส่หกข้างบนอีก ก็ขอต้องลงมากินข้างล่าง
ม้วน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 จับกลาง จับกลางม้วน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  แล้วมาถึง
ข้างบนปูแล้ว
เส้นกลาง
เราพูดยังไง
ไอ้วันนี้ปูไว้ไอ้เนี่ยไม่ได้นวมเลยอ่ะลูกค้าไม่ได้นวมเลย
ม้วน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 มาถึงเส้นกลาง
ไอ้ที่ที่ ที่
ที่ว่าใครเหมาทั้งหลาย
ที่ที่คนนี้ไม่อยู่อ่ะ
จับให้ตึงแล้วก็ม้วนม้วน
เออ
ค่ะ
สุโร่อะไร
อ่ะได้สองครั้งแล้ว <laughs> ก็ทำไงต่อ
อยู่
เอามาเจอกัน
ประจำอ่ะ
ค่ะ
ตอนน้องแค่มาแค่สี่คน
เออ
ไปจะไปแล้วนะ
รู้แล้วแม่ ไปเถอะ คนกำลังถ่าย
ผ้ามันอ่อน
อันนี้ไอ้ที่ญาโตมากี่กี่กี่ห้องอ่ะ
เออสวยดีจังเลย
วันนี้ญาโตมาใช่ไหม
แล้วไงต่อ
อันนี้ไป
แต่อันนี้
วัด
ญาโตจะมาใช่ไหม
อันนี้ผ้ามันมีผืน
เออใช่ใช่ใช่
มันยังไม่ครบสูตรเพราะผ้ามีผืนเดียว
ก็ก็มากี่คนมากี่อยู่กี่ห้องไม่รู้
ข้างล่างสองห้อง
อ๋อแค่นี้ใช่ไหม
ใช่เขาไม่ได้ขึ้นข้างบน อ๋อนี่คืออะไรปีกมัน
อีกหน่อย
อ๋อ
ก็แค่นี้แหละ
เสร็จ
เสร็จแต่ว่ามันยังไม่เสร็จกับผ้าอันนี้มันไม่มีอันนี้มันไม่มีปีก
ได้ข้างข้างได้ข้างเดียว
ใช่
เออออกมาแล้วสวยนะไอเลยบอกว่าไหนทำจำไม่ได้ลืม สวยจังเลยฮะ
อืมไอไอช้างอ่ะช้างอ่ะอันนี้มันหงส์
อ่ะช้างมีพับได้ด้วยเหรอ
ช้างที่ที่ว่ารูปช้าง อันนึงอ่ะ
นะ
อันนี้มันหงส์
อ่ะใช่
เป็นรูปหัวใจ
โอเค